เรื่องต้นรายการก่อนสัก5นาที10นาทีจากชีวิตตัวตนจริงๆที่เคยล้มเหลวที่เคยพัง คนเราถ้าล้มเหลวแล้วพังตอนอายุ40กว่าคุณว่าจะกลับมานี่ยากไหมยากนะมันต้องหาอะไรที่เป็นตัวทดตัวคูณตัวเพิ่มพลังที่ให้กลับมาให้เร็วให้พลิกชีวิตกลับมาให้ร่ำรวยกับเขาได้มันต้องยากไหมต้องยากกว่าปกติเพราะฉะนั้นผมมาพังตอนอายุ44 45ล้มเหลวไม่เหลืออะไรเลยแล้วผมพลิกกลับมาได้อย่างไรไม่เหลือแม้แต่รถโดนยึดบ้านก็ไม่มีอยู่ครอบครัวก็พังทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยแล้วผมกลับมาได้อย่างไรผมก็จะมาเล่าในรายการนี้มันมีวิธีคิดแบบไหนสมมุติวันนี้คุณกำลังเป็นหนี้คุณต้องเรียนรู้เรื่องอะไรถ้าคุณเป็นหนี้ คุณไม่ใช่หาเงินจากนอกระบบมาแก้หนี้คุณต้องมีความรู้เรื่องการเงินต่างหากที่จะแก้หนี้คุณได้นะครับไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นสุดท้ายคุณหยิบยืมมามันไม่จบนะครับถ้าคุณแก้ไม่ถูกทางนะครับอันเนี้ยถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรนะวันนี้ยุคนี้มันมีศาสตร์เฉพาะ เช่นคุณกำลังเป็นหนี้อยู่คุณ เดินไปหาโค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชเขาจะบอกคุณได้วิธีแก้หนี้ทำยังไงทำแบบถูกทางและแก้เสร็จแล้วรวยได้ด้วย แบบนั้นคุณต้องไปเฉพาะทางนะครับซึ่งผมก็เป็นลูกศิษย์ของเขาผมเคยเป็นหนี้ไงผมก็อยากเรียนรู้เรื่องวิชาแก้หนี้แบบถูกต้องผมก็เลยต้องไปหาคนที่เก่งคนที่เก่งก็คือใครวะก็คือคนที่เคยเป็นหนี้เหมือนผมเขาเคยเป็นหนี้อยู่ 30-40 ล้านแล้วเขาก็แก้มาได้ผมก็ไปเรียนรู้กับเขาแบบนั้นวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านถ้าคุณอยากจะทำอสังหาริมทรัพย์ ไปหาซื้อคอนโดซื้อแล้วมาให้เขาเช่าผ่อนกับแบงค์ทำเป็นธุรกิจคุณก็ไปเรียนรู้กับคนเหล่านั้นได้คุณอยากทำธุรกิจอะไรคุณเรียนรู้ได้ทุกเรื่องวันนี้โลกมันเปิดโลกมันเปลี่ยนนะครับ อ่ะกลับมาที่ เราเรียนรู้อะไรกันมามากมายวันนี้ผมเชื่อนะหลายๆคนที่อยู่กรุงเทพหลายๆคนที่ชีวิตกำลังแย่หลายๆคนที่ชีวิตก็เริ่มดีแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนมีความรู้ไม่ว่าจาก Google ไม่ว่าจากโค้ชต่างๆไม่ว่าจากการเรียนคอร์สต่างๆเราเรียนรู้มาหมดเลยเราเรียนรู้วิธีแบบทำแบบไหนให้รวยเราเรียนรู้วิธีการประหยัดแบบไหน ให้มีชีวิตที่มั่งคั่งหรือว่ามีชีวิตที่มีเงินเก็บเราเรียนรู้ที่ skill ต่างๆเยอะแยะเลย แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยคุณชีวิตยังไม่ได้ไปถึงไหนแต่คุณมีความรู้มากเลยนะแต่ชีวิตคุณไม่ไปถึงไหนเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรเกิดจากสิ่งที่คุณเรียนรู้มามันแปลงเป็นการกระทำไม่ได้ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับคุณรู้มาทุกอย่างเลยคุณรู้ว่าออกกำลังกายดีคุณรู้ว่าการกินอาหารห้าหมู่กินอะไรแบบนั้นแบบนี้ทำให้น้ำหนักลดคุณรู้ว่าการเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วเอามาทำมันสามารถพัฒนาเพิ่มเงินคุณได้คุณรู้ แต่คุณมาเปลี่ยนเป็นการกระทำไม่ได้ ทำไม ผมก็เคยเป็นเรียนรู้แม่งชิบหายเลยเรียนเยอะอาทิตย์นี้เดี๋ยวไปเรียนนู่นอาทิตย์นี้ไปเรียนนั่นเรียนนี่เรียนนี่ สุดท้ายแล้วชีวิตก็ยังไม่ได้ไปถึงไหน มันไปผิดตรงที่ผมเรียนรู้มาตั้งเยอะแยะแล้วผมมาแปลงเป็นการกระทำไม่ได้ ก็ถามต่อไปอีกแล้วทำไมถึงแปลงเป็นการกระทำไม่ได้ อ๋อเราใช้ชีวิตมาตั้ง40ปี เราเคยชินเราอยู่ในกรอบอะไรบางอย่างเรามีแพทเทิร์นของเราเช่นวันอาทิตย์เราจะต้องตื่นสาย วันหยุดเดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดวันพักผ่อนเดี๋ยวเราจะต้องไปกินอาหารกับครอบครัวไปกินกับแฟนไปกินในห้างวันเราต้องไปดูหนังเราติดกับแพทเทิร์นเดิมๆมาตลอด40กว่าปีแล้วอยู่ๆคุณไปเรียนรู้อะไรมาแล้วคุณจะมาแปลงเป็นการกระทำมันเลยยาก ใช่ไหมอันนี้ผมพูดด้วยจริงๆนะผมพูดเรื่องนี้เมื่อไหร่คนดูลดลงทุกทีแต่ไม่เป็นไรผมถือว่าอย่างน้อยๆ20กว่าคนนี้ยังฟังและพอเข้าใจผมบ้างเพียงแต่ว่าเรามีเรื่องต้องเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยเรื่องนั้นบางทีมันทำให้เรารวยด้วยเรื่องแบบนั้นมันทำให้เราสุขภาพดีด้วยเรื่องแบบนั้นมันทำให้เราแบบเหนือกว่าคนอื่นด้วยแต่เรามาแปลงเป็นการกระทำไม่ได้คุณรู้เรื่องอะไรมาผมแค่ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งว่าคุณตื่นไปออกกำลังกายแต่เช้าปุ๊บ คุณรู้ถ้าทำได้มันจะดีกับสุขภาพมันจะกระชุ่มกระชวยทั้งวันมันจะเพิ่มพลังอะไรให้คุณบางอย่างการเจ็บป่วยมันก็จะหายไปแต่คุณพาตัวเองไปเป็นการกระทำไม่ได้คือนาฬิกาปลุกแล้วก็ช่างมันเถอะ คุณติดกับการนอนแอร์เย็นๆสบายๆมาตั้ง40กว่าปีอย่างผมมา40กว่าปี มันยากผมเข้าใจแล้วทำยังไงถึงจะทำได้ ฝืนมันครับต้านมันครับ การที่เราจะยกน้ำหนักอะไรให้กล้ามขึ้นคุณต้องยกไอ้ลูกเหล็กๆคุณต้องยกเวทอะไรที่มันน้ำหนักมันเยอะๆที่เหนือกว่าแรงคุณรับได้ วันแรกๆมันจะหนักมันต้องฝืน วันแรกๆพอวันที่สองมันก็เริ่มเจ็บ พอวันที่สามมันก็ยังเจ็บอยู่พอวันที่สี่ที่ห้าที่หกมันจะเริ่มชินมันจะเริ่มคุ้นเคย แล้วทำยังไงมันถึงจะคุ้นเคยไปยาวตลอดชีวิตเลย21วัน คุณลองอ่านของหนังสือหนังยางรัดใจของบอยก็ได้นะครับ21วันคุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรตั้งแต่วันนี้คุณลองดู21วันแล้วคุณฝึกมันทั้งๆที่คุณ ร่างกายมันไม่ต้านมันไม่ต้องการมันต้านฝึกมัน21วัน ผมให้หมดเลยนะวันนี้ตั้งแต่วิธีคิด แบบไหน Google มีหมดคุณลงไปหาได้ทักษะ skill ด้านไหนทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น2เมื่อรู้มาแล้วจะเปลี่ยนเป็นการกระทำได้อย่างไร3และทำแค่ไหนมันถึงจะเคยชินสิ่งที่เราทำเคยชินเรามีอะไรบ้างคุณหลับตาแปรงฟันตื่นเช้ามาคุณไม่ต้องอะไรคุณหยิบยาสีฟันถูกนั่นแหละสิ่งที่เรียกว่าเราเคยชินนะครับแล้วคุณชินอะไรมา40กว่าปีอย่างผมเนี่ย40กว่าปีการจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องค่อยๆค่อยๆใช้21วันเข้าไปแก้นะครับโอเควันนี้ผมมีแค่นี้นะครับ21วันหนังยางล้างใจใครลองไปหาหนัง